การปรับปรุงกฎหมายลำดับรอง ภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาระบบเกษตรพันธสัญญา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีจำนวน สอง ฉบับ ได้แก่ หนึ่ง ประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่อง กำหนดเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้มีอำนาจปรับเป็นพินัย ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาระบบเกษตรพันธสัญญา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศ ณ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลบังคับใช้ ซึ่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาระบบเกษตรพันธสัญญา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถูกกำหนดให้เป็นกฎหมายตามบัญชีหนึ่ง ท้ายพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงออกประกาศให้ เจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่งดำรงตำแหน่งระดับชำนาญการขึ้นไป ในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ปฏิบัติหน้าที่ในสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาระบบเกษตรพันธสัญญา เป็นผู้มีอำนาจปรับเป็นพินัยตามความในมาตรา สามสิบแปด และมาตรา สามสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาระบบเกษตรพันธสัญญา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง ประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่อง หลักเกณฑ์และวิธีการแจ้งการประกอบธุรกิจ และการเลิกการประกอบธุรกิจในระบบเกษตรพันธสัญญา ประกาศ ณ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มช่องทางการให้บริการแก่ผู้ประกอบธุรกิจทางการเกษตร ในระบบเกษตรพันธสัญญาได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น